เอาเจริญพรท่านญาติโยมเนาะ ตอนนี้ก็นั่งกินส้มเนาะ กินส้ม นี่ โอ้สุดยอดเลย กำลังกินส้ม
พี่จะไทย
ญาติโยมฮู้ว่าหมากหยังนี่ฮู้อยู่บ่ บ้านอาตมาเอิ้นว่าหมากผีผีหยังน่ะ หมากผี ผีผีหยังก่อ
วัน
ผีพวน แต่ทั้งอ่าทั้งต่างประเทศเอิ้นหมากหยังก็บ่ฮู้เนาะอาจสิเอิ้นแตกต่างกันเนาะ อ่าอยู่ไร่อยู่นาพาจุไดมากินส้มอู้ยแจ่วแจ่ว แจ่วมีสองรสชาติเนาะท่านโยม นี่ แจ่วมีสองรสชาติ อืมแจ่วมีสองรสชาติเอากิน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  อืม อืม อืมหมักซุปกัน โอ้พี่ควรอะไร เทื่อบ่ได้กินหลายปีท่านโยม บ่ได้กินหลายปีเลย ถือโอกาสมาปีนี้ ปีนี้ได้มาอยู่ใต้ได้กินมาซะ ไปเบิ่งเอาไผเทหมากยังไงคำยังไงเลย
ก็ได้
ฮะ ฮะ กินโซ่ไม่ออกนะ อยู่ไกลกินโซ่ปะ
มาดอยใช้กันเอง
อืม
อืม
เผ็ดทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเนาะ
อืม
ถ้าหอนทั้งยังบ่ต้องกิน อืม เผ็ดอยู่
ได้แก้วด้วยเสียง
แจ่วแซ่บ
แก้วหนึ่ง
โอ้เห็นบ่ใส่โซ่บ่ไง อือ อือคักๆ นี่อาจจะมาที่ต้องโซ่แจ่วหลายๆเด้อ อืม นี่ท่าโยม สิลองกินให้เบิ่งก่อน อืม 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 คือแต่คือแต่เนาะ
อืม
ฮ้อนเลย แมลงอุ๊กอุ๊กที่ว่าสิได้ไปห้องน้ำเนาะ ลุกกันเด้อจังได๋วะ อืม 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 ครับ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  เออผมเอามากินน้ำบ่
มันเป็นเดี๋ยวมาก นี่นะ
อืม แซ่บอยู่วะ
ด้วย
แซ่บเนาะ คัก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  อืมทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งท่านโยม นี่พันนาเลย อืม อืมแซ่บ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  อืม
เยอะ
อ่ะไปสู้เลย อ่ะ จุใจ
บอกว่า
ไปอ่ะเปิ้น เอาว่าเปิ้นอ่ะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อน นี่ไกไปโซละ เออ สุดยอดเลย อืม วิธีกินแบบบ่คือหมูท่านโยม มาแรงเตรียมตัวแรงเข้าห้องน้ำเพิ่นว่า <laughs> อืม อืม ควร
เชื่อมาเลยเนี่ย
อืม
เชื่อมาเลย
เครื่องแต่เครื่องแต่เลยโอ้
ตัวประเทศใหม่งามเลยตัว ใหม่เก่า หนาเก่าหลาย
อืม คัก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 
ยากวะ
ถามว่าไทย
ฮะ
มีไทยมีซองไทยนะเไทยเลยไทยเอ ถามไทยเอ คักคักคัก โอ้เจียวน้ำแสบเว้ย ขาดดีเว้ย
เจ้าพงมาขาจับ เจียวเหนียว
อืม เจ็บเปลือกหรอแม่กินเปลือกมันแสบทุก กินเปลือกนะ
มันฝาดกูว่ะ
มึงบ้านนี่คือกินแบบขอยังบ่เหลือ
แต่มันได้นะมึง
อืม
มันกดไปหน่อย ได้หน่อยเต็มถ้วย
หน่อยผสมหรอกเดือด
ขอก็หน่อย ไงควรยังไง
วันนี้ได้กินอยู่บ่มา อืมบ่มี
ส่วนจริงมีกันมีแต่นำก็ไว้
ไม่ได้กิน
มัน
ไป ยูมี่ พอแล้ววะ
เอาของว่ะ
ทำเพชรก่อน <laughs> เพชรก็มันสูงกันนะเว้ย กูว่าแห่งเพชรตัว
อ่ายังมากิน
เพื่อเตะเพื่อแต่ง
ยังมากินอยู่
น้ำอย่างไว้ดีป่ะอ๋อ
จังลงเลยลูกนี่ ป้านามาสิเก็บหมักดิบมาหลายว่าพี่ บ่เบิดหรอก บ่กลัวมัน จะได้ลำบอกดิบ
อืม อืมมีคำบรรยายท่านโยมต้มแซ่บไหมเปล่า อืมขอใหม่แล้ว
กูหวานไหม
อืม ขอ
อืมกูหวานบ่หนึ่ง สอง
คือแต่คือแต่จุดหน่อยก็ได้คุณ ได้โยม <laughs> คือแต่คือแต่
สมขอนเบิดไว้นะมันยืนบวกบาดเดียวเบิด
บอกก่อนกิน กินเมื่อไหร่มันจะ
อ้าย เผ็ดเถอะเว้ย
หวานมา
เผ็ดแต่ว่าแซ่บ อืม ไม่แต่ไป
ในตรงนี้ไงคุณ
ตอบมาเถอะ อืม
ขอบ้าน
ขอหวานเนาะ
โอ้บักขอหวาน บ้านก่อน
กินได้เลยจังเลยเด้อ เก็บของนะไปแดง
จังหน่อยมาต้องกินได้เด้อ
บาง บางวันเขาหน่อย ใครออก ปัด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 
<laughs> ปะปะปะยังปะปะ
กินกินนี่เลย
เออ
กินไหนเลย
อ๋อไงไง
จังหน่อยต้องกินได้เด้อจังหน่อย รับไปหามื้อแลง
บุกกันเด้อไปแดงเด้อ
พวกไก่อะไรมันเนี่ย
อืม นี่หรอกผมพาไปหรอก ฉันน่าคันเดียว
ก็กวนจะเลย
มาที่จะปวดไทย เจอกัน เจ้าไข่ของพี่
อ่า โอ้แสบแสบใช่นุ่มทั้งแสบทั้งเผ็ด
เผ็ดบ่หัว
ยักษ์พันละหน้าความแสบเพราะว่าด้นไหนกินทีนึง พี่นี่ได้กินพี่ปวนเหรอ อ่าอยู่ในเมืองส่วนหน่อยจะได้กิน
บอกพี่บวน บอกพี่บวนดูหน้าของก็มีหรอก
เห็นปะ
ไม่ได้มาคุก
อืมแสบแสบแสบ อืมเลือดลายเติมพี่ปวนกัน อืมกินทั้งที อุ้ยอยู่ไกลแสบบ่อยู่ไกล อืม <laughs>
ลองมาอีแนวก่อน เมื่อไหร่บ่เอาทุกอย่างนะ
ไม่ได้พูด
อืม น้ำคู่บาทเลย ฮะ
อันนี้
ฮะ ทำไมกินไม่นะ เอาไปอยากจะเบิ่งกันนะท่านโยมเนาะใครแพ้เบิ่งเลย มีคำบรรยายมีแต่ว่าแซ่บแซ่บแซ่บแล้วก็เผ็ด จุดหน่อยบ่แดงบ่ฮู้ว่าคือซินสแลนด์ตอนไหนบ่ฮู้เนาะ อืม
แซ่บนี้
แซ่บอีเพราะว่า
ตอนนอนกูบ่ะ
อยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นน่ะท่านโยม
จะเพิ่งของพาไป
อยู่ตรงไฮ่ท้องนา
ลูกข่อย
ธรรมศาสตร์
ขันจากนอนนะ
มาหน้าจุดหน่อย
กวนอะไรคือคือบางอย่างคนเกือบบนนอนเลย
เอาจะได้ฝากติดตามไปท่านโยมเด้อฝากติดตามนะ
เงียว